สถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา GMM Grammy Share Heart Entertainment ภูมิใจเสนอ เธอพร้อมหรือยังที่จะบินไปด้วยกัน จินตนาการเริ่มที่ตรงนี้ เบิร์ดแลนด์แดนมหัศจรรย์ตอนพิเศษตามรอยพระราชา สนับสนุนรายการโดยไทยประกันชีวิต น้ำดื่มช้าง
วันนี้เสนอตอนของขวัญของสควอกกี้
วันนี้เป็นวันที่ถือกำเนิด Happy Birthday to Squawky วันนี้และทุกๆวัน ขอให้สุขสันต์ตลอดไป
โอเคใช้ได้เลยพอร้องจบนะก็ยื่นของขวัญให้สควอกกี้เลย
ลิลลี่คงจะซื้อของขวัญได้แล้วละมั้ง
สควอกกี้ต้องดีใจแน่ๆเลยล่ะ
โอ้ พี่เบิร์ดเรียกแล้วล่ะ
พวกเราไปปรึกษาพี่เบิร์ดเรื่องวันเกิดสควอกกี้ด้วยเลยดีกว่า
โอเค
ไปกันเลย
สวัสดีค่ะพี่เบิร์ด
สวัสดีทุกคน
เสียงดังจังเด็กๆเมียเป็นอีกแล้วอ่ะเนี่ย
สวัสดีสควอกกี้
ยาสีฟันที่บีบไม่ออกเลยอ่ะ ไม่เอาละ นี่เด็กๆเดี๋ยวเฮียขอไปล้างหน้าแปรงฟันก่อนนะจ๊ะ
ได้เลยครับ
เชิญเลยครับเฮีย
ได้เลยครับ
พวกเธอเป็นอะไรไปเนี่ยวันนี้ดูแปลกๆฮะ
ก็วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดสควอกกี้ไงครับ
ตั้งใจว่าจะหาของขวัญมาให้สควอกกี้ก็เลยอยากเก็บเป็นความลับก่อนนะครับ
จริงสินะถ้าทางเจ้าตัวก็จะลืมเหมือนกัน แล้วพวกเธอจะให้อะไรเป็นของขวัญคะล่ะ
พวกเราส่งให้ลิลลี่ไปเลือกของขวัญแล้วล่ะค่ะ
ถ้างั้น นี่
อ๋อเป็นไงบ้างลิลลี่ได้ของขวัญหรือยังอะ
ยังเลยเนี่ย ยังไม่มีอะไรถูกใจเลยแบบว่ามันยังไม่โดนน่ะ
แหมแน่ใจนะว่าเธอเลือกของขวัญให้สควอกกี้นะ
พวกเราไปซื้อยาสีฟันนี่ดีไหมอะสควอกกี้ต้องชอบแน่ๆเลย เอ๊ะยังไม่หมดนี่นา
ไหนขอพี่ดูหน่อยสิ พวกเราทุกคนไม่ควรใช้ของฟุ่มเฟือยแบบนี้นะมันเป็นการทำลายธรรมชาติด้วย
แต่พวกเราไม่ได้ไปทำลายธรรมชาตินะคะ
ลองคิดดูดีๆสิสิ่งของรอบๆตัวเราที่ใช้ในชีวิตประจำวันล้วนแต่ทำมาจากทรัพยากรธรรมชาติยิ่งพวกเราใช้มากเท่าไหร่ทรัพยากรก็จะถูกนำมาใช้มากขึ้นเรื่อยๆ
จริงด้วย
ดังคำสอนของในหลวง การพัฒนาอย่างยั่งยืน เริ่มจากการใช้ของทุกอย่างให้คุ้มค่า และไม่ซื้อของฟุ่มเฟือย ผู้คนส่วนใหญ่จะอยากได้โน่นได้นี่ จนมองข้ามสิ่งที่ตัวเองมี ต้องตรึกตรองไว้เสมอว่า เมื่อเราทิ้งของอย่างหนึ่ง ก็ต้องเสียทรัพยากรอย่างหนึ่งมาทดแทนเช่นกัน
พวกเราจะไม่ทำลายทรัพยากรธรรมชาติไปมากกว่านี้แน่นอนครับ
หนูด้วยค่ะ
ตั้งใจแบบนี้ก็ดีแล้วเด็ก
งั้นของขวัญที่จะให้สควอกกี้ พวกเราอาจจะไม่ต้องซื้อของราคาแพงก็ได้นะ
นั่นน่ะสิสู้หาของราคาไม่แพงแต่ว่าถูกใจสควอกกี้ดีกว่าเนอะ
แล้วจะเป็นอะไรดีล่ะ
ๆ เอางี้สิทุกคน พี่จะพาทุกคนไปที่เกาะมหาสมบัติ
เกาะมหาสมบัติเหรอ
ไม่แน่นะ เราอาจจะได้สมบัติมาเป็นของขวัญให้กับสควอกกี้ก็ได้
เอ้าไปไหนกันเหรอไปด้วยสิ
Away you'll go, away you'll race. Off you'll fly through time and space, through the power of music and your imagination. You can go anywhere.
นี่พวกเรามาที่นี่กันทำไมเนี่ย
พวกเรามาผจญภัยมหาสมบัติที่เกาะนี้ไง
หาสมบัติเหรอ
พวกเราแยกออกเป็นกลุ่มๆกันนะ แล้วช่วงเย็นมาเจอกันที่นี่ ระวังตัวทุกคนด้วย
ได้ค่ะ
โอเค
เจอแต่มะพร้าวน้ำหอม ไหนล่ะไอ้ฮะ
เจ้านายครับพวกเรากำลังทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
ก็มาหาสมบัติที่ซ่อนอยู่บนเกาะแห่งนี้ยังไงเล่าฉันได้ยินข่าวมาว่าที่เกาะเนี่ยมีสมบัติซ่อนอยู่
แล้วสมบัติพวกนั้นมันคืออะไรเหรอครับเจ้านาย
จะเป็นสรพงษ์ฉันก็ไม่สนขอให้เป็นสมบัติพอแล้ว
สมบัตินะ
ลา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 
เอ้ยจะทรมานหูเหลือเกิน
ลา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 
เจ้านายครับดูนั่นสิครับ
เอ้ย บ้านคนหรือถังน้ำประปา อาจจะมีสมบัติซ่อนอยู่แถวนี้พวกแกค้นทุกซอกทุกมุม
ครับ
ทราบแล้วครับผม
ยกเว้นไหไม่เอา
ไม่เจออะไรเลยไม่เจอ
อันนี้ไปครับใช่ไหมไม่เจออะไรเลยครับเจ้านาย
เฮ้ยอะไรกันมันน่าจะเจออะไรบ้างสิเช่นผักชีสักต้นหนึ่งคนต่อไปยังเลิกไม่ได้
อุปะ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 เจ้านายครับดูครับตรงนั้นนะ
รถไอติมวอลเหรอเฮ้ยไม่ใช่ไป ว้า คนป่าไม่ใช่คนกรุงเทพ ฮะ
ผมว่าเขาต้องโกรธพวกเราแน่ๆเลยครับเจ้านาย
อย่านะปรองดองได้ไหมอย่า
เอ๊ะเราจะหาอะไรให้สควอกกี้เป็นของขวัญดีล่ะ ฮะ ว้าวเจ๋งมาก
ไปเก็บผลไม้พวกนั้นกันเถอะ
ได้เยอะแยะเลย จริงด้วย
เยี่ยมไปเลย ฮะ
อ่ะฮะ
ว้าว
ว้าวสวยมากเลย
เปลือกหอยสวยๆเต็มไปหมดเลย
งั้นพวกเราเก็บเปลือกหอยเนี่ยไปเป็นของขวัญให้สควอกกี้กันเถอะ
โอเค
เต็มไปหมดเลย
สวย
อันนี้ก็สวยนะ
<laughs>
แบบนี้พวกนั้นต้องดีใจแน่ๆเลย
สวยจัง
ทำไมทุกคนมาช้าจังนะ
สงสัยเดินเที่ยวติดลมกันหมดแล้วละมั้ง
ไม่หรอกทุกคนมาที่นี่ก็เพื่อ
อะไรกันเนี่ยแล้วทำไมวันนี้มีแต่คนทำตัวแปลกๆเฮ้
เอ๊ะแต่ฉันว่ามันมีอะไรผิดปกติแล้วนะสควอกกี้เราไปตามหาพวกเด็กๆกันดีกว่า
ได้เลย
โอ้ยยิ่งดิ้นยิ่งแน่นมะพร้าวทั้งนั้นเจ้าพวกคนป่าพวกนี้มาจับฉันมาทำไมกัน นี่อะไรกันพวกเด็กๆของเจ้าเบิร์ดมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงกันเนี่ย
แล้วลุงมาทำอะไรที่นี่เล่า
คงมาหาสมบัติที่เกาะนี้ใช่ไหมล่ะ
ใช่รู้ได้ยังไงเนี่ยนี่พวกเจ้าจะมาแย่งสมบัติกับฉันอย่างนั้นเหรอเฮ้ยฉันไม่ยอมหรอกฉันไม่ชอบดีตัวหารเนี่ย โชว์ไหล
เจ้านายครับดูนั่นสิครับ
หม้อเบอร์ XL เห็น
นั่นแหละครับ ผมเคยดูหนังมานะครับคือถ้าคนป่าต้มน้ำแบบนี้หมายถึงว่ากำลังจะต้มอะไรสักอย่างทำเป็นอาหารอยู่นะครับเจ้านาย
เอ๊ะหรือว่าอาหารที่ว่านั้นคือ ฟันสวยมาก โอ้ย ไม่นะฉันไม่ยอมถูกกินเป็นคนแรกหรอกเอ้ยทำเป็นไหมแบบนี้กระดึบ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 เปลี่ยนคิวเปลี่ยนที่กระดึบกระดึบกระดึบตามมากระดึบกระดึบกระดึบ ว้ายอะไรเนี่ยว้ายอุตส่าห์ย้ายที่แล้วกลายเป็นคิวแรกได้ยังไงเนี่ยโอ้ยปล่อย
หรือว่าพวกนั้นกำลังจะโดนจับกินนะ ว้าวพวกนั้นเจอละแวว
พี่เบิร์ดมาช่วยแล้ว
เฮ้ย
ฉันไม่ยอมถูกพวกนายกินหรอกนะ แน่จริงก็มาจับตัวให้ได้สิมันเลยมันเลย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
<laughs> พวกเขาคงจะดีใจได้เจอนะสควอกกี้
โอเค
อูบออูบอ อูบอ
เอาเหายิ่งใหญ่อลังการจริงๆเลยนะเนี่ย
เฮ้ยคราวนี้ฉันต้องขอบใจนายกับเจ้านกนั่นที่มาช่วยนะไม่งั้นพวกฉันโดนจับกินไปหมดแล้ว
นั่นสินะว่าแต่คนป่าจะไม่เปลี่ยนใจมากินพวกเราจริงเหรอครับเจ้านาย
<laughs> พวกนายดูหนังมากเกินไปแล้ว เมื่อกี้ฉันได้คุยกับพวกเขาชนเผ่าเนี่ยเขาไม่กินคนหรอกพวกเขากินผักผลไม้
เป็นมังสวิรัติ
ชนเผ่ากลุ่มเนี้ยเขานับถือเทพเจ้านกสควอกกี้ก็เปรียบเหมือนเทพเจ้าของพวกเขาเลย
แต่พวกนี้มันจับพวกฉันและพวกเด็กๆนั่นนะ
นั่นก็เพราะข่าวลือที่ทุกคนเข้าใจผิด ทุกคนได้ยินข่าวลือว่าเกาะนี้มีสมบัติต่างก็พากันมาที่นี่ แล้วมาทำลายธรรมชาติไปมากมายคนป่าที่อาศัยอยู่โดนเบียดเบียนมาตลอดพวกเขาก็เลยกลัวว่าธรรมชาติบนเกาะนี้จะถูกทำลายจึงจับทุกคนที่มาบนเกาะนี้ไง
พี่เบิร์ดครับพร้อมแล้วครับ
งั้นก็ music เลย
เฮ้มีความสุขจริงๆเลย
Happy birthday to Squawky วันนี้เป็นวันที่ถือกำเนิด Happy birthday to Squawky วันนี้และทุกๆวัน ขอให้มีความสุข
Happy birthday
Birthday to
Happy birthday
วันนี้ขอให้สุขสันต์ทุกวัน Happy birthday to Squawky วันนี้และทุกๆวัน ขอให้สุขสันต์ตลอดไป
Happy birthday
Happy birthday Squawky
Happy birthday Squawky
จริงดิวันนี้วันเกิดฉันนี่นาโอ้ทุกคน
พวกเราต้องขอโทษนะที่ฉันหาของขวัญให้เธอไม่ได้
ไม่เลยไม่เลยที่ฉันได้มาสนุกกับทุกคนนี่นะก็เป็นของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดแล้ว
ให้มีความสุขนะสควอกกี้
ขอบคุณนะ
สควอกกี้
ขอให้มีความสุขตลอดไปนะ
สุขนะจ๊ะ
ขอให้มีความสุขตลอดไปนะ
ไม่เข้าเลย เป็นพวกพระเอกไม่เข้าเลย
ใช่เลยขอให้ลอยอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยสควอกกี้
มีความสุขมากๆนะสควอกกี้ Happy birthday ของขวัญของสควอกกี้เป็นของขวัญที่ทุกคนทำด้วยใจไม่ต้องใช้เงินซื้อ ทำให้เราเรียนรู้ที่จะอนุรักษ์สิ่งต่างๆโดยมีในหลวงทรงเป็นแบบอย่างที่ดี ซึ่งเราเองก็สามารถช่วยกันได้อย่างง่ายๆเช่นปิดไฟทุกครั้งหลังเลิกใช้งาน มีสำนึกก่อนใช้ทุกครั้งนะครับ แล้วเจอกันนะครับ
ท่องคำว่าเพียงและพอจากหั วใจ ด้วยความรัก ด้วยภักดี ตลอดไป ก้าวตามรอยบาทองค์พระราชา